บริการที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยนะคะ แต่จะเป็นเรื่องของอะไรนั้นต้องไปติดตามกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนกันในครั้งที่แล้วกันก่อน การที่เราจะมีสินค้าขึ้นมาชิ้นหนึ่งจะต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ ที่เป็นตัวกลางในการทำให้เกิดการผลิตขึ้น ต้องมีที่ดิน แรงงาน ทุนหรือเครื่องจักร วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ และเจ้าของหรือผู้ประกอบการ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดการผลิตสินค้าขึ้นนะคะ และเมื่อมีการผลิตสินค้าขึ้นมาแล้ว เราในฐานะที่เป็นผู้กินผู้ใช้ เราก็ควรที่จะใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะคะ หลังจากที่พัดและแม่ได้ซื้อของกินและกินข้าวกลางวันที่ร้านอาหารเสร็จ ก็ได้เดินทางไปที่ร้านตัดผมชายต่อค่ะ เราแวะตัดผมกันก่อนนะจ๊ะลูก ผมลูกยาวแล้ว
ได้ครับแม่
น้องตัดสั้นๆหน่อยนะคะ
ได้สิ คราวนี้มาตัดผมไวจังนะ
ตัดผมให้ผมหล่อๆเลยนะครับ อา
ได้สิ เดี๋ยวอาจะตัดให้หล่อๆเลย
คุณอาครับ คุณอาใช้อะไรในการตัดผมบ้างครับ
อาก็ต้องมีเครื่องมือสิ ก็คือพวกกรรไกร หวี แบตเตอเลี่ยน แล้วก็อะไรอีกเยอะแยะเลยล่ะ อาก็มีลูกจ้างด้วย เราถามไปทำไมเหรอ
ผมอยากรู้นะครับ เพราะผมคุยกับแม่ไว้ว่ากว่าที่เราจะได้ข้าวไข่เจียวสักหนึ่งจาน ต้องมีอะไรตั้งหลายอย่างเลยครับ ผมก็เลยอยากรู้ว่าถ้าอย่างร้านตัดผมจะต้องใช้อะไรบ้าง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อาจะบอกให้นะ ร้านตัดผมของอาไม่เหมือนกับข้าวไข่เจียวหรอกนะ ตรงที่ข้าวไข่เจียวน่ะเป็นสินค้า ส่วนร้านตัดผมของอาเป็นการบริการ แต่คล้ายกันตรงที่ร้านตัดผมของอาก็จะต้องมีที่ตั้งร้าน มีลูกจ้างตัดผม อาก็ต้องมีเงินมาซื้ออุปกรณ์ตัดผมมาเป็นค่าจ้างลูกจ้าง แล้วก็มีคนที่เป็นเจ้าของมาดูแลกิจการร้านตัดผมยังไงล่ะ เราเข้าใจไหม
เข้าใจครับคุณอา
น้องๆ คะ อย่างที่คุณอาได้บอกไปนะคะ ว่ากว่าที่คุณอาจะสามารถให้บริการตัดผมได้ คุณอาก็จะต้องมีร้าน มีลูกจ้าง มีเงินที่ไว้ซื้ออุปกรณ์ และก็มีคุณอา ซึ่งเป็นคนสำคัญที่เป็นเจ้าของที่ทำให้เกิดการบริการร้านตัดผมขึ้นค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆเข้าใจเหมือนพัดกันหรือเปล่าคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาช่วยกันคิดนะคะ ว่าการที่เราจะมีบริการรถประจำทางนั้น เราจะต้องใช้อะไรบ้าง ในการทำให้เกิดการบริการขึ้นค่ะ อย่างที่น้องๆทราบไปนะคะ ว่าการให้บริการตัดผม หรือบริการรถประจำทางนั้น ก็จะต้องมีที่ดิน เป็นที่ตั้งของสถานีรถ มีคนขับรถเป็นแรงงาน มีเงินทุนเพื่อมาซื้อรถ มีเงินเพื่อมาซ่อมบำรุงเวลาที่รถชำรุด รวมไปถึงค่าจ้างพนักงานอีกด้วย และก็ต้องมีเจ้าของเพื่อมาเป็นผู้ควบคุมดูแลกิจการค่ะ
นอกจากการบริการรถโดยสารประจำทาง การบริการตัดผมแล้ว ก็ยังมีการบริการอื่นๆด้วย ที่ต้องมีสิ่งต่างๆมาเป็นส่วนประกอบเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลินิกที่ทำการรักษาโรค ธนาคารที่ทำการบริการรับฝากเงิน การบริการซ่อมแซมเสื้อผ้า การบริการซ่อมรองเท้าเป็นต้นค่ะ เห็นไหมคะว่าการบริการต่างๆมีอยู่เยอะแยะให้เราได้เลือกใช้เลยนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ได้เวลามาตรวจคำตอบกันแล้วค่ะน้องๆ ข้อหนึ่ง ใครคือผู้ที่จัดว่าเป็นแรงงานในการให้บริการในโรงพยาบาล คือแพทย์ที่มาทำการรักษาเราค่ะ ข้อสอง ใครคือผู้ที่ให้บริการในร้านตัดผม ช่างตัดผมคือผู้ให้บริการตัดผม เวลาที่เราไปตัดผมที่ร้าน และถือว่าเป็นแรงงาน ข้อสาม ใครคือผู้ที่ทำอาชีพให้บริการ แม่บ้านทำความสะอาด คือผู้ให้บริการค่ะให้บริการในเรื่องการทำความสะอาดค่ะ ข้อสี่ จักรเย็บผ้าคือทุนที่ใช้ในอาชีพบริการรับซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ เพราะถือเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ที่ต้องมีการลงทุนค่ะ
น้องๆ คะ จากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่า เรามีความต้องการสินค้ามากเท่าไหร่ ก็จะมีผู้ประกอบการใช้ทรัพยากรต่างๆ มาผลิตสินค้าเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย การบริการก็เช่นเดียวกันค่ะ เรามีความต้องการการบริการเพื่อมาตอบสนองความต้องการของเรามากเท่าไหร่ ผู้ประกอบการ หรือเจ้าของก็จะหาทรัพยากรมาผลิตการบริการให้ได้ตามความต้องการ อย่างเช่น ในเมืองหลวงที่มีการบริการรถแท็กซี่ หรือรถประจำทางที่เราเห็นวิ่งกันตามท้องถนนมากมาย ถ้ามีมากเกินความจำเป็น ก็จะเป็นการสิ้นเปลืองทางด้านพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ได้ค่ะ ฉะนั้นเราต้องมีการใช้อย่างรู้คุณค่า และเกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะน้องๆ